ส่วนเรื่องกินเราไม่มีปัญหา
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวถือให้ อร่อยจริงว่ะ
อือฮึ อ่ะ ค่ะ อร่อย
อ๋อ
อ๋อ เขียว แดงแดงก็จะเป็นไอ้นี่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าของเอสทั้งหมดเลย
ของเอสทั้งหมด
อ่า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 
โอ้ย ไม่ต้องใส่ถุงแล้วค่ะเดี๋ยวจะกินเลย
อะไร
เอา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 
เดี๋ยวสีอะไร
เอาสีเขียว
หนูเอาสีแดง
อ่า
สีเขียวอร่อย
เอาจริงเหรออ่ะเปลี่ยนใจเอา
จริง
ไหนไหน
เขียวด้วย
ชิมก่อนชิมกัน
อ่ะลองสิอ่ะ
อืม อร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่ค่ะไม่
อ้าวจริงจิ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
เราไม่ลองสีแดงเหรอ
ฮะ
เอาสีแดงอีกสองแท่งแล้วค่ะ
ใส่ถุงไปเนาะ
อืมไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวกินแล้วค่ะหมดละ
เดี๋ยวพวกหนูจะกินตรงนี้ให้หมดนะ
ยังไม่เอาใช่ไหม
เอาอีกแท่งหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ
<laughs>
ส่วนเรื่องกินเราไม่มีปัญหา
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวถือให้ อร่อยจริงว่ะ
อือฮึ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
อืม ไม่ค่อยจะเลยนะคนละสองแท่ง
อืมประมาณนี้
เย็น
อืม หอมน้ำหอมด้วย ใบใบบก
เต็มไม้เต็มมือไปหมดของกิน
อืม โอ้โอ้
หยด
รสหนึ่ง อืมพี่วุกก็ไหล อืม มีจุดเช็คอินด้วยนะ จี เอส บี จี เอส บี นี่ธนาคารออมสินใช่ปะ
ใช่ออมสิน
อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ มีร่วงละ
หากินยากเหมือนกันนะไอติมเขาเรียกอะไรไม่เรียกไอติมเขย่าอ่ะ
อืมอืมอืม อืม มันจะมีอีกแบบหนึ่งอะ
ไอติมตัด
ไอติมตัดอะโอ้ชอบมาก
หมอนทองอันนี้เขาบอกว่า
อันนี้คือหมอนทอง
อันนี้ก้านยาว
อืม
แต่ตอนเขาตัดมันก็อยู่แท่งเดียวกันนะ
<laughs>
อันนี้คือเขา ล้อเล่นใช่ไหม
เขาเราเล่น
อันนี้ก็หากินยาก
อืมแต่มันนัวมากเลยนะมันนัวมากเลยนะ
อืม
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแบบนั้นแล้วนะเดี๋ยวนี้จะมีเป็นรสแบบไอติมวอล
อันนี้ใจเป็นบอก
ตา ตาตานั่นแหละ
แล้ว
อืม
ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละ
อืม
ปรากฏว่าอิ่มน้ำก็อิ่มไอติม
ใช่อิ่มน้ำกับอีกแล้ว <laughs> อืม อืม เดี๋ยว เราจะมาแวะกิน
ก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลา
ก๋วยเตี๋ยว กะโหลกกะลา
อืมป้ายหลัง
อือหือ มีป้ายร้านอยู่ตรงนี้ อืม โอเค
ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำสุโขทัย อ่า ชำน้อยหนึ่ง เดี๋ยวลองกินก่อน
อิ่มท้องแตกแน่
อือหือ
เมื่อเช้าเรายังไม่ได้กินข้าว
อืม เห็นไหมอ่ะ มันจะเป็นตรงเนี้ย เดี๋ยวคว่ำแน่เลย
ให้ดูเย็นตาโฟก่อน
อืม
ความมันเยอะ
อืม
เว้ยเกือบแล้ว
อ่ะ อืม
เย็นตาโฟ
อันนี้เย็นตาโฟอันนี้ต้มยำสูตรสุโขทัย
อันนี้
อันนี้
หมูน้ำตก
หมูน้ำตก อืม
คนละสามชามจัดไป
จัดไป
มันเป็นชามเล็กก็ดีนะได้กินหลายอย่างดี
อืมอืม เมื่อเช้าว่าเห็นอันนี้เห็น คู่หนึ่ง เห็นคู่หนึ่งเขาอันนี้เขา เขามาพักอ่ะเขาเดินชมโรงแรมตอนเช้าเออพี่อยู่ข้างบนไงพี่ก็ไปถ่ายรูปแล้วเขาตื่นแต่เช้ามาดูพี่ก็นึกว่าจะมีแต่พี่คนเดียวลุกขึ้นมาดูตอนเช้า
อืม น่าจะค้างสองคืนนะห้องนี้เหมือนเขามาทำงาน
อืมเขามาทำงานแล้วล่ะ
เห็นมีเหมือนพวก
อืมอืม
อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมารับจ็อบอะไรสักอย่าง
อืมอืม อืมอืม
เข้ากับพี่อ้อยแป๊บหนึ่ง
อืม อันนี้ใช่ไหมขาจรใช่ไหม
เพิ่งมากันด้วย
อืมเมื่อคืนอ่ะ ยังไม่อยากกลับเร็วไม่ใช่เลยหรอกก็หลง
มาตกลงมาทางไหนคะ
มาทำเราก็หัก
มาสายในใช่ไหมไม่
อ่า
มันก็จะไอ้นี่นิดนึงถ้าขับสายเอเชียมันก็จะตรงยาว
อืมอืมของพี่ขึ้นอันนี้ไงของพี่ขึ้นไออุดรรัตยามาไงขึ้นทางด่วนมาจากเกษตรราชอ่ะมันก็เลยง่ายมันแงะออกบางปะหันได้เลย
อืม แต่มันก็จะมีแบบพอเราลงทางด่วนมาแล้วว่าถนนเป็นสองเลนไง
อืม อ่า
แล้วถ้าขับกลางคืนมันก็จะมีรถบรรทุกเยอะ
อ่าอ่า โหแต่สิบล้อเยอะมากนะเพื่อน
สิบล้อเยอะ มีไฟแดงด้วย
มีมีประมาณสามไฟแดงมั้ย
แต่ถ้าเรามาจากเกษมราษฎร์เราออกวิภาวดีมาก็จะติดแค่ตรงดอนเมืองนิดนึงแล้วก็ยาวขับยาว
อ่าอ่า นิดนึง อ่าอ่าอ่า
ของพี่อ้อยจะถ้าไปจันทบุรีก็ขับตรงใช่ไหม
อืมอืม
แต่ถ้ามาอยุธยาก็จะตรงวงแหวนตะวันตกตรงนั้นน่ะ
อืม
ไปอยุธยาต้องเข้าซ้ายขึ้นวงแหวน
อืมอืม ไปได้ไหม
นี่ก็นะ
มาโฟ
มันโอเค
อืม
นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่างนะเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ปรุง
อืมเติมพริกไป พี่ว่าต้มยำโอเคอยู่ มันมันหวานนำมันหวานนำหวานตอนแรกตอนแรกมันก็เปรี้ยว
เดี๋ยวถ้าเรากินช้าเราก็อิ่ม
อืม อืมกินได้กินได้
เฮ้ยพี่เป็นช้อนเลย
อืม มีซุปเปอร์เล็กเนี่ยอืมซุปเปอร์เล็ก
เป็นฝาโอ่ง
ลืมอวด
อืม
ลืมลืมลืมถ่ายตอนตอนที่ซื้อแต่น่ารักนะพี่ชอบ
อืม
เอ็ดมาแต่เรา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมาสด้าคันนี้พี่จำได้ว่านุ้ยไม่ได้ขับคันนี้ไม่ใช่เหรอตอนแรก
แล้วขับเบนซ์
ใช่ไหมแล้วไปไหนละ
ขายแล้ว มันซ่อมบ่อยไงเบนซ์มันเป็นมือสองไปแล้ว
อ๋อเออเออ
ไม่โดนขายหรอก ถ้าเอาไปแล้วก็เอาขนมมา
อืมอืมอืม คล้ายๆกับไปตีราคาไหม
ถ้าขายก็ไม่ประมาณสองแสนอะ
อืมอืม
แล้วเราจริงๆมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายแต่พอมันเสียแล้วเราทำเองไม่เป็นไง
อืม
เออก็ซื้อรถใหม่ก็สบายใจดีไม่เสียไม่อะไรไม่เห็นขับอะไร
อืมอืมอืมนานหรือยัง
ไม่มีห้าหกปีน่ะ
หรอ
ก็คันหน้าเขาบอกเอ้ยปีหน้าเขาบอกว่าให้หนูไปตรวจสภาพแล้วอะ
อ๋อพี่จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะที่คุยกับนุชอะคุยเรื่องรถคันเก่าอะที่ไอ้ไปเคลมอะไรนั่นอ่ะ เบนซ์คันเบนซ์อ่ะที่นุชจะเอารถไปเคลมหรืออะไรสักอย่างที่พี่จำได้อะล่าสุดที่คุยเรื่องรถกันกับนุชนะ
อืมอืม
แล้วก็ความคิดคือนุชขับคันนั้นมาตลอดไม่ได้เปลี่ยนคันใหม่
อืม อืมชามต่อไป
สาม
สาม โอ้ยพริก เผ็ดแต่อร่อย
อืมอืมอันนี้ตก
น้ำตก
อืมเป็นไง
น้ำตกก็โอเคนะไม่ต้องถ้าสำหรับนุชไม่ปรุง
อืม
อันนี้มันก็จะไม่เปรี้ยวแล้วนะมันเป็นน้ำตกมันจะออกเค็มๆปลาแรม
อืมอืมอืมเค็มอืมอืม
มีตับหนึ่งชิ้น
อืม
หมูหนึ่งเออตับสองชิ้นหมูหนึ่งชิ้นก๋วยเตี๋ยว
ใหญ่อ่า
เส้นเส้นหมี่ลูกชิ้นหนึ่งลูกโอเค
อ่า อ่า
ประมาณถ้าคำใหญ่ก็สองคำคำเล็กก็สามคำโอเค
อ่า อ่า
ชอบเย็นตาโฟ
อืม
ชอบเย็นตาโฟ
อืม
ข้าวสารอันนี้นะ
อืมอืมอืม ของพี่สูตรเดียวเลยสูตรสุโขทัยต้มยำ
แป๊บเดียวไปเดียว
อืม
โอ้ยว่าพี่อ้อยอยู่ต่อยคืนก็จะสั่งอันนี้มากินพวกปลาเผาอะไรเงี้ย
อืม
จะมีร้านประจำอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
ไปนั่งชิวบนดาดฟ้า
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งชิมบนดาดฟ้าชวนกันมาหลายๆคน
ปียุ้ยก็ต้องจะมาแต่ไม่มีจังหวะ
อืม
เพราะว่าเขาก็อยู่กันถ้ามาก็ต้องมาอย่างพี่อ้อยมาคืนวันเสาร์
อืมอืมอืม
แล้วก็
จริงๆยุ้ยยุ้ยมาได้อยู่ มาของยุ้ยมามันจะสอบเนี่ยมาเปลี่ยนสถานที่สอบได้เลยมาแบบว่ามาเดิน relax แป๊บนึงแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือสอบที่ห้อง เนี่ยจริงๆเดี๋ยวพี่ว่ามันหยุดยุ้ยได้น่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวยุ้ยเตรียมสอบ เดี๋ยวเราลองชวนยุ้ยมาบอกว่าไปไหมไปเดี๋ยวเราไปติวหนังสือสอบกันแล้วที่ไปนั่งที่นุช
มานอนห้องติดตรงนั้นชิวอยู่
อ่า ไปแล้วก็แบบว่าติวหนังสือสอบใช่ไหม
กางเต็นท์ดีกว่ามั้งเด็กๆน่าจะชอบนะ
แล้วก็พอ มันร้อนเด้อ
กลางคืนบางวันก็อยู่ในห้องเดียวคืนไม่นอนเต็นท์
อืม นั่นแหละแล้วก็แบบว่าแบบ พอเออพอเหมือนอ่านหนังสือไปได้สมองล้านิดนึงเนี่ยขับรถออกมาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องไกลเลยเนี่ยตลาดหลวงปู่ทวดเนี่ยมาหาของกินชิวๆหอบหิ้วของกินกลับไปกลับไปกินต่อเออไปกินต่อกินก่อนหรือหิ้วกลับไปแล้วก็ไปนั่งติวต่อเนี่ยโอ้พี่ว่าได้เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะ
กลับไป ใหญ่
อืม มาละค่ะเดี๋ยวจะไปกินน้ำตาลสดต่อ
ถ้าเกิดเราเข้าปั๊มพอดี
อืม
ไม่ได้รีบใช่ไหมย่อยนะอาจจะออกจากรีสอร์ทกี่โมงมีใครนะ
ก็กลับประมาณสักประมาณสักห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแกอืมประมาณนั้นแหละขับแบบไม่ได้ต้องมืดมากอืมขับไปเรื่อยๆให้
จะได้ไม่